Honda Civic Type R FL5 รถซิ่งของพ่อบ้านใจกล้าที่ต้องหนีเมียมาซื้อ ราคาเกือบ 4 ล้าน มีดียังไง เดี๋ยวมาชมกัน Type R โลโก้แดงแรง 3 เท่า ล้อแม็กฟอร์ด ลาย 5 ก้านคู่สีดำด้าน พร้อมยางมิชลินไพลอตสปอร์ตขอบ 19 เบรก Brembo คาลิปเปอร์แดง พร้อมโลโก้ Honda แดงแรง 3 เท่า กระโปรงหน้าพร้อมรูระบายความร้อนเฉพาะ Type R เท่านั้น โป่งล้อใหญ่ อ้วน อวบ สวยงาม เครื่องยนต์ K20 VTEC Turbo 330 แรงม้า ฝาแดง แรง 3 เท่า Type R โลโก้ดำท้ายเป็น 5 ประตู สปอยเลอร์ไว้สำหรับให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้น โลโก้ Type R โลโก้แดง แรง 3 เท่า ท่อ 3 ท่อ ก็เพราะมันแรง 3 เท่านั่นเอง ที่เก็บของด้านท้ายกว้างกว่าปกติ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ ซ่อนกิ๊กได้ ปิดไว้ แม่บ้านไม่เห็น โลโก้แดงแรง 3 เท่า ครีบฉลามดำเป็นเสาอากาศ ฉลามนั้นชอบงับคุณ แต่ผมชอบ Type R งับ เรามาดูภายในของ Civic Type R กัน ภายในสีแดงเบาะแดง พร้อมปั๊มโลโก้หัวหมอน Type R เดินด้ายแดง พร้อมเพจ run number หัวเกียร์เดินด้ายแดง พวงมาลัยทุกอย่างเดินด้ายแดงหมด เพราะว่า Type R คือสีแดงแรง 3 เท่า ด้านหลังกว้างขวาง นั่งสบาย ครอบครัวนั่งได้ ลูกนั่งได้ ภรรยาและกิ๊กก็นั่งได้ หุ่นหมีอย่างผมก็นั่งได้ ที่สำคัญ เบลต์สีแดง แรง 3 เท่า รถพ่อบ้านใจกล้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ต้องเหยียบเบรก เหยียบคลัตช์สตาร์ทเท่านั้น พวงมาลัยหุ้มหนัง Alcantara จอแสดงผลพร้อมมาตรวัดเกี่ยวกับความเร็วทั้งหมด ระบบล็อก R โหมดขับขี่สปอร์ต พร้อมการเปลี่ยนโหมดหน้าจอ ที่สำคัญโลโก้แดง แรง 3 เท่า อย่าลืมบอกที่บ้านว่าคันนี้1.5 ล้านแต่จริงๆ 4 ล้านมีทอนนะครับสำหรับ Type R คันนี้ และอย่าลืมคลิปหน้ามาชม Godzilla T-Spec สีขาวคันเดียวในประเทศ กับที่โชว์รูม Boss Speed มีคันเดียวเท่านั้นในประเทศ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับคุณพ่อบ้าน